สวัสดีครับ มารีวิวอีกครั้งหนึ่งฮะ เครื่องเล่นเกม พี ทู อ่าใส่ฮาร์ดดิสก์แยกมา ห้าร้อย กิก อ่า ตัวเครื่องผมจะค้ากันขายนะครับ ราคาจะแตกต่างกันไม่มาก รุ่นที่ผมมานำรีวิวก็คือรุ่นอ้วนรุ่นใหญ่ มีรุ่นเจ็ดรุ่นเก้านะฮะ เซฟธรรมดาให้เสียบช่องหนึ่ง ส่วนเขาเรียกโปรแกรมมันบูตผมจะทำไว้ช่องสองแล้วจะเป็นแบบสีสี อย่างเงี้ยนะ จะให้เสียบช่องสองส่วนฮาร์ดดิสก์ช่องไหนก็ได้ครับหนึ่งหรือสอง ฮาร์ดดิสก์จะเป็นอย่างนี้ วันนี้ที่รีวิวเพิ่มก็คือ ผมใส่เกม PS หนึ่ง เข้าไปด้วย ดู พี เอส ทู ก่อนแล้วกันนะ พี เอส ทู ก็ดูจากคลิปเก่าได้อยู่ที่ประมาณ ร้อยกว่าเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้มั้งฮะ หรือไม่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เพ หนึ่ง เข้าเกมก็ตามนี้นะครับเขาให้กด O เข้าไปเลย เอามาดูเกม พี วัน ดีกว่า Famicom Super Famicom ก็อยู่ในส่วนนั้นนะครับ อยู่ในส่วนนี้ถ้าจะเล่น ก็ไปหารายชื่อเอาฮะ มาดู พี วัน เลื่อนมาขวาสุดที่เป็นรูปจอรูปเครื่อง พี วัน สามารถ สั่งเกมที่อยากเล่นได้ แต่ก็ไม่ยืนยันว่าจะใส่ลงได้แล้วจะเล่นได้ไหม มันต้องเทสต้องลองก่อน เข้าเกมก็โอ้ เดี๋ยวรอรูปขึ้นก่อนนะฮะ เนี่ยสมบูรณ์แล้วฮะ จังหวะนี้ก็รอหน่อยครับก็เหมือนกับการโหลดแผ่นเปิดเครื่อง เนี่ยจออาจจะเล็กนิดหน่อยที่รีวิว ไว้โอกาสหน้าจะแก้ไขใหม่ครับ ขายได้สักยี่สิบเครื่องก่อนเนี่ย ตอนนี้สี่เครื่องละใกล้ละ ขอจบการรีวิวสั้นๆวิดีโอจะได้ไม่ยาว เกมบอยผมก็รีวิวให้ไปแล้วเกมเก่ารีวิวให้หมดแล้ว โอเคครับไม่มีอะไรแล้วครับสนใจอ่ะแอดสอบถามกันนะ ย้ำนะฮะที่รีวิวเครื่อง พี ทู แต่เล่นเกมเครื่อง พี วัน ได้ โอเคครับบุยบุย
カッコ。